โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีอยู่กับสาวดั้มซิ่งค่ะ พามาเยี่ยมชมทีมงานเสี่ยสุนทุนเยอะวันนี้ออกงาน เอารถแมคโครคันใหม่ออกงานค่ะ วิ่งงานปากบ่อ รถคันนี้รถใครเอ่ย รู้ไหมเนาะรู้จักไหมเนาะ คันนี้เพิ่งออกใหม่ค่ะ สดๆร้อนๆ ได้ไม่กี่วัน ดูที่เทหน้างานเสี่ยสุนนะคะ เยอะพอสมควร รถดำเยอะค่ะ งานปากบ่อต้องจอดนะคะ ต่อให้เป็นสองร้อยก็เถอะ ไม่ทันค่ะ ต้องเปลี่ยนกันวิ่งทีละสามคัน รถ รถหกคันค่ะ รถหกคัน อันนี้เจ้าของที่ก็แจก บัตรเอง อันนี้รถดำก็น่าจะได้เที่ยวละห้าสิบบาทนะคะ ระยะทางแค่นี้ ห้าสิบบาท แมคโครแปดสิบ รถดำยี่รถไถยี่สิบ ในหน้า ไม่มี มั้งคะ <laughs> ไม่แน่ใจ คันนี้ค่ะฮีโน่ รถห้าง ฮีโน่เมกา กระบะสามมิตร ลอนสามมิตร อ๋อ เท่าแกนี่นั่งชี้นิ้วอย่างเดียวเลยตอนนี้ ขับรถไถก็จะไม่ไหวแล้วขาไม่มีแรง
งาน ฮะ ไม่มีแรง
โรคก็ถามหา
เรา
ปวดขา
อืม ว่าให้เอาเมียสามจบ
ให้เอาเมียสาม
หายเลย
ให้เลย
เด็กเพิ่งได้หนึ่งเอง
ได้หนึ่งเองโอ้
เกิดมาอายุสี่ สี่อะไรสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่เพิ่งมีคนเดียว
ความใช่ไหมเอฟซี
ตายเลย
ความมากตะสุน
ไม่เชิงชายเนี่ย
อืมความ
<laughs> ก็เป็นโรคเลย ถ้ามีสามคนหาย
ปีนี้ตาสุนจะรับรถร่วมกี่คันเนี่ย รถแมคโครสองคันแล้ว
ก็ ก็อันนี้มันมีหก
หกแล้ว
แต่น้อยแต่สวยมาอีกหกเจ็ดแปด
แปดคัน
แปด แปดก็
แบ่ง
ถ้ารถมันวิ่ง วิ่งปากบ่อจะทิ้งรถวิ่งปากบ่ออยู่สองถึงสาม ถ้ามาไฟขุดปากบ่อให้ยืนอยู่สอง แต่ถ้าตัวนี้อยู่ปากบ่อให้ยืนอยู่สาม
ก็เปลี่ยนกันวิ่งเอา
อ่าก็เปลี่ยนสลับกันบ้าง
สลับกันวิ่ง
แต่ส่วนมากจะให้แต่รถบริษัทเลย
เฮ้เฮ้เฮ้ตามนั้นปากบอ
แก้ว
แก้ว
เออ
ไม่เราก็ให้รถร่วมวิ่งเข้าบ้านเพราะว่ามันได้ราคากว่ากันเนาะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เออ
จะมาให้รถร่วมวิ่งเที่ยวน้อยๆได้ยังไงใช่ไหมล่ะเออ
เพราะว่างานปากบ่อมันรับไม่ได้ราคาหรอกทุกวัน
ใช่
มันกดกันเยอะ
เราอาศัยว่ารถตัวเอง
รถตัวเองคือ
รถไถตัวเองรถดำตัวเองพอได้อืม
รถไถดันฟรี ไถดันฟรี
อืม ก็อาศัยว่างานมันเยอะใช่ไหม
เฮ้ย ไอเอาดินก้อนมาแปะนี่ ไอ้ทางโน้นมันแข็งแล้ว
มันลมอยู่บ่ถึงได้ดินมาปรูนี่
เอามันลมมันลม ตรงนี้ช่วงโน้นมันลม
อ๋อลมก็เลยเอาดินปู
เฮ้ยกองนี้เอามามาไว้ข้างเลยโย่ อันนี้ปูได้แล้วทีนี้ก็รถไถก็พรุ่งนี้ถ้าวิ่งในหมู่บ้านก็เอารถไถออกไปทำเลย
เออ
อันนี้ก็ งานมันต้องวางแผนเนาะ ถ้าไม่วางแผนเนี่ย งานมันไม่เดินแล้วก็มันไม่คล่อง
ก่อนจะมา ก่อนจะนั่นก็ต้องมีเงินด้วย
บางทีเขาอาจจะหาว่าเราสั่ง
มีลูกน้องด้วย
สั่งสั่งแต่เขาไม่รู้แต่เราคิด คิดแล้วคิดอีกกว่าจะออกมาได้ขนาดนี้ ไม่ใช่ลูกพี่ไม่คิดลูกพี่เอาเอาน้ำมันมาส่งลูกพี่ไปเข้าร้านอาหารเฉย ไอ้ลูกน้องมาเอายังเหมือนเดิม ตายเลย ได้ ไอ้รถไถขับไม่ผ่านต้องขับให้ดูก่อน แล้วหนึ่งไอ้ไอ้คนนู้นเข้ารอบไอ้คนนี้ก็ต้องมาช่วยรถไถก่อนเพราะรถไถมัน มันมันไม่ได้ราคาอยู่แล้ว งานบ้าน
จอดสลับกันเปลี่ยนกันดัน
เออ มันต้องไม่ใช่ว่านี่
ช่วย ต้องช่วยกันดูงานไม่ใช่ว่าพอรถดั้มคันอื่นจอดใช่ไหม
เออ เออ
ตัวเองจอดแล้วจะไปหาเล่นทางอื่นไม่ใช่ต้องมาช่วยกันเคลียร์หน้างานนะคะ
นั่นแหละ มันต้องช่วยดูกันหมด
ทีมงานทุกวันนี้ต้องช่วยกันดูไม่ใช่ว่าเออกู มาขับรถดั้มเอารถมาร่วมแล้วพอไม่ได้วิ่งก็จอดนอนนี่มันไม่ใช่
ได้
ต้องลงมาช่วยกันเคลียร์หน้างานว่าจะไปยังไงมายังไงอันนี้ดีนะงานหน้างานไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่โอ้ถ้า
ถ้างานวิ่งยากๆหน่อยเจ้าของนา
หายชั่วโมงเดียวเสร็จเลย
เจ้าของนาเอ่อ งี่เง่าหน่อยก็นั่นแหละ มันต้องช่วยกันดู
อันนี้เราดูอ่ะครูโอเคแล้วนี่ครบรอบ
อืม
สิบแล้ว
สิบแล้วคนละสิบเที่ยว
ก็เข้าไป อันนี้ได้แล้ว คนละสิบแล้ว แปลว่าอย่างคือ สองทุ่มสามทุ่มอ่ะรถมีไฟได้คิดมันไม่หยุดหรอก แต่พวกนี้มันเขาไม่บ่นนะ เขาวิ่งกันตลอด ไม่ใช่ว่าเลิกงานแล้วโจดรถกลับรถ ไม่นะ ไม่โคโจดตรงไหนเขาโจด ไอ้เดียว ลงลากลงลางตรงเนี้ย ได้คิวเฮ้ย ฮะ ได้คิวเฮ้ย
ได้คิวแล้ว
เออเดี๋ยว งานเองมาดิ
อ่าเดี๋ยวเถ้าแก่มาดันเอง คูโบต้าสี่สิบเจ็ดศูนย์แปด เดี๋ยวเถ้าแก่จัดการเองค่ะทีนี้หน้างาน อย่างที่เห็นเห็นกันเนาะ แต่ละทีมงาน ต้อมหมอความ หมดรอบแล้ว อืม เหมือนรอบเร็วเลยนะ รถต้มหมอความนี่ เหมือนรถรอบเร็วมากเลยค่ะ อันนี้รถบริษัทฮีโน่ นายักษ์ รถเยอะค่ะ เปลี่ยนกันวิ่ง เปลี่ยนกันทำ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ